สวัสดีครับครูบาอาจารย์ ทุกท่านครับ วันนี้เรา มาเจอกัน ในช่วงเทศกาลวันหยุดยาววันมหาสงกรานต์ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หลายท่านกำลังเดินทาง กลับมาเพื่อที่จะมาทำงาน ปกติ ในวิถีชีวิตของเรา ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความแคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะครับ ขอให้พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ พุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ขอให้บารมีของท่านจงคุ้มครองพวกเราในการเดินทาง ให้แคล้วคลาด รอดปลอดภัยถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอา พระ สมเด็จวัดระฆัง องค์นี้เป็นองค์เรียกว่า องค์ขี้เถ้านะครับ สีขี้เถ้า องค์นี้นะครับ เป็นสีหนึ่งใน สิบแปด สิบเก้า สีที่อาจารย์ตรียมประไว้ได้กล่าวไว้นะครับ คือองค์นี้ องค์นี้ พ่อใหญ่มหา ต้มน้ำร้อนแล้วก็เอาใส่แก้วมาแล้วก็เอาท่านวางลงเนี่ย ฟองขึ้นเต็มองค์เลยนะเพื่อนๆนี่ ฟองขึ้นฟองอากาศเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ขึ้นเต็มองค์แล้วก็ฟองอากาศดันขึ้นมาบนเหนือผิวน้ำเนี่ยเป็นสายเหมือนสายลุงเลยนะเพื่อนๆเหมือนสายเหมือนสายลุงเลย โอ้หลายจุดเต็มองค์เลยนะครับองค์นี้ ดูแบบ ดูอย่างนี้รู้สึกธรรมดา แต่พอทดลองนี่ มหัศจรรย์นะเพื่อนๆองค์นี้ ดูด้านข้าง ด้านข้างเห็นไหมครับ ดูด้านหลังมวลสารลอยเลยนะเพื่อนๆองค์นี้ สีขี้เถ้าองค์นี้นะเรียกว่าสีขี้เถ้า ใน ตำราของครูเตรียมประวัติท่านได้กล่าวไว้เช่นนั้นเราดูเราดูขอบข้าง ทุกขอบนะขอบข้างเป็นเช่นนี้ เห็นไหมครับนี่ ขอบข้าง เราดูทุกจุดนะครับนี่ ความสวยงาม ถ้าเราดู ดูด้วยกล้อง ขยายเราจะเห็นความงามของท่าน อีกแบบหนึ่งนะเพื่อนๆอันนี้พ่อใหญ่มหาใช้แสงแสงแดดยามเช้าอ่อนๆดูนะครับ ทีนี้เรามาดูว่า เมื่อมาเจอความงามที่เป็นองค์ องค์แท้องค์จริง ของท่านเป็นเช่นไรนะครับ เรามาดูไปพร้อมกันนะครับ สี วรรณะ ก็อาจจะไม่เหมือน รูปภาพก็ได้นะเพื่อนๆเวลาเราดูรูปภาพดูในโลกโซเชียลนี่ ท่านก็จะอีกแบบหนึ่งองค์จริงก็จะอีกอย่างหนึ่ง อย่างองค์นี้นะเพื่อนๆดู เราเห็นหูไหมครับหูนี่ลำไรนะ ติ่งหูท่านนี่ลำไร แต่พอมองด้านข้าง เพื่อนๆอย่างเงี้ย จะเห็นชัดนะครับ เกศนี่ก็ตกท้องช้างนะเพื่อนๆยุบไปหาพื้นพระแล้วก็พาดผ่านซุ้มระฆังขึ้น นะครับนี่ พาดผ่าน ดูเราดูดูพระอุระนะครับ เหมือนปอปลาเลยนะเพื่อนๆ เนี่ยเราเห็นเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเนี่ยคือ คราบน้ำมันตังอิวนะ เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเลยนะครับเนี่ย ดูพระสอก็เลือนลาง หน้าเนี่ยเป็นวงรีเหมือนรูปไข่เลยนะเพื่อนๆเนี่ย เหมือนรูปไข่เลยนะครับ เห็นติ่งหูเลือนลางเลยสวยงาม เราดูด้านใน ด้านในซุ้มระฆังเนี่ยเนื้อนี่ม้วนนะเพื่อนๆม้วน แล้วเป็นคลื่นนะ เป็นคลื่นม้วนเข้าไปด้านใน เราดู ฝ่ามือ ลักษณะมือ เรียกว่า มือขวาเราเนี่ยอยู่ด้านล่างมือ มือขวาเราซ้ายของพระเนี่ยอยู่ด้านล่าง ซ้ายเราขวาของพระเนี่ยอยู่ด้านบนเห็นไหมเพื่อนๆวางทับลงไป ยุคปลายก็จะแก่ปูนเปลือกหอยนะเพื่อนๆ เราดูคลื่นแต่ละคลื่น เห็นไหมครับ คลื่นแต่ละคลื่น เรียกว่ารอย ยุบรอยเหี่ยวรอยย่นนะเพื่อนๆยุบเหี่ยวย่น เนี่ยดู ดูด้านใน ดูเนื้อด้านในนะครับเขาก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดู ด้านหลังกันนะครับ มวลสารลอยเลยนะก้อนผงพุทธคุณอยู่ด้านใน เนี่ยก้อนผงพุทธคุณใช่ไหมครับเนี่ย ลักษณะการปริออกของเนื้อที่ติดรอบเม็ดมวลสารก็ดู เป็นธรรมชาติดูความงาม เดี๋ยวเราดูกันใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนได้ดูใกล้ๆเนี่ย เนี่ยก้อน ก้อนผงพุทธคุณนะเพื่อนๆตรีนิสิงเหนี่เป็นชื่อยันนะเพื่อนๆท่าน หลวงปู่ท่าน ท่องยันตรีนิสิงเหก็เอาดินสอ พองนี่เขียนกระดาน แล้วลบออกมาเป็นมวลสาร เนี่ยเพื่อนๆดูเม็ดนี้เนี่ยอันนี้คือเม็ดพระธาตุนะที่เราเห็นเนี่ย อันนี้ อันนี้คือเม็ดดำ คล้ายกับเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะเพื่อนๆแล้วก็เม็ดพระธาตุเห็นไหมครับ เนี่ย คล้ายกับเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะเนี่ยก็เม็ดพระธาตุ เนี่ยก้อน ก้อนผงพุทธคุณเนี่ยก็จะต่างกันสีก็จะต่างกันนะครับ เวลาเราดูเราก็สังเกตนะเพื่อนๆสิ่งเหล่านี้จะไม่เหมือนกันนะครับ ดูเนื้อด้านในพระนั่นก็จะขาวๆเล็กๆนั่นนะก้อนผงพุทธคุณนะครับ ผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัตมังผงอิทิเจผงตรีนิสิงเหนะครับ เม็ดดำ เม็ดพระธาตุที่เราเรียกกันนะครับเพื่อนๆครูบาอาจารย์มาตั้งเรียกว่าเม็ดกรวด เนี่ยเม็ดพระธาตุมีหลากหลายนะเพื่อนๆเนี่ย เม็ดเนี่ย ไม่ใช่เม็ดแดงนะ เม็ดพระธาตุนะครับ แล้วก็รอบขอบนะครับเขาก็จะไม่เรียบตึงก็จะขึ้นมา เป็นคลื่นเลยนะครับ เม็ดแดง เพื่อนๆดู ก้อนผงพุทธคุณ เป็นก้อนๆเป็นจ้ำๆเลยนะครับเป็นจุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ด้านข้างกันอีกทีหนึ่งนะครับ ดูด้านข้างนะครับ เม็ดแดงเห็นไหมครับเพื่อนๆเม็ดแดง เม็ดแดงแล้วก็ เม็ดพระธาตุเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ ใสเลยนะครับเม็ดพระธาตุเนี่ย เราดูทุกจุดนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูทุกจุดดูทุกมุม เนี่ยเม็ด เศษอิฐผสมก่อกำแพงนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ ความเป็นธรรมชาติของท่านนะก็สวยงาม ก้อนก้อนผงพุทธคุณเม็ดพระธาตุผุดขึ้นเนี่ย แล้วก็เพื่อนๆดู การอุ้มน้ำ อุ้มน้ำมันตังอิ้วนะครับเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเลยนะ ดูรอยปาดรอยคลื่น รอยโยของระลอกคลื่นเป็นไปตามรอยปาดนะ เรามาดูด้านหน้ากัน เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย ดูด้านในเนื้อพระนะครับเนี่ย ก้อนผงพุทธคุณ ขึ้นเต็มเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ ยุบลงไปนะครับก้อนมวลสารก้อนเนี้ย เนี่ยเขายุบลงไปด้านในเลยนะครับ เรื่องนี้ฉ่ำมากเลยนะเพื่อนๆนี่ฉ่ำ ก้อนผงพุทธคุณยุบเข้าไปด้านใน เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ